เพราะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายแต่สามารถใช้งานได้นานถึง แปดสิบ นาที มันนานมากเลยนะ เกินชั่วโมงไปอีก เท่านั้นไม่พอให้กำลังดูดสูงถึง สองหมื่นห้าพัน PA เลยนะ แล้วก็ให้หัวดูดฝุ่นนะครับมาถึง หก หัวในราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะดีจริงไหมหน้าตาเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะดีมจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับที่ทรงพลังมากๆ จากค่าย jimmy นะครับบอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆ อย่างที่รู้กันนะครับว่าแบรนด์ jimmy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องดูดฝุ่นมายาวนานมากนะครับมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ ที่สำคัญนะครับเขามีการส่งออกทั่วโลกด้วย และต้องบอกว่านาทีนี้ jimmy ในบ้านเราเนี่ยร้อนแรงมากๆนะมีคนสนใจเยอะมากๆครับพอรู้ว่าทาง jimmy เขาออกเครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่มาทาง NEXT TECH ก็ไม่พลาดที่จะหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ งั้นเรามาแกะกล่อง Unbox ไปพร้อมกันเลยครับ บอกเลยนะครับว่านี่เป็นการ Unbox ที่มีอุปกรณ์ภายในกล่องเยอะมากๆนะครับ กล่องเนี่ยมาตัวขนาดไม่ใหญ่ก็จริงนะ แต่อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยมันแน่นมากๆ ชั้นแรกๆนะครับ มันก็จะเป็นพวกที่ชาร์จแบตเตอรี่แท่นชาร์จตัวเครื่องเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับด้านล่างสุดเลยจะเป็นในส่วนของเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของเรานั่นเอง อย่างที่เพื่อนๆเห็นบนโต๊ะเลยนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องอยู่บนนี้แล้วบอกเลยว่ามันสวยจริงๆ งานประกอบถือว่าเนียบมากๆ นี่คืองานประกอบที่ดีที่สุดของ jimmy เท่าที่ดีมเคยสัมผัสมาเลยครับ วัสดุต่างๆเนี่ยมันดูพรีเมียมนะครับ ให้ feeling ในการสัมผัสที่ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เริ่มจากทางฝั่งขวาของดีมก่อนนะ ทางฝั่งขวาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแท่นชาร์จ โดยเราสามารถชาร์จได้สองแบบ แบบที่เราเอาเครื่องดูดฝุ่นของเราไปวางได้นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่เป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่แยกออกมาให้ สามารถถอดแบตเตอรี่นะครับที่เขาเป็นแบบลิเธียมไอออน ความจุ สามพัน มิลลิแอมป์วางเข้าไปแบบนี้ เท่านี้ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่แยกได้แล้วครับ โดยการชาร์จอย่างที่บอกไปเลือกได้ชาร์จ สอง แบบนะครับ แต่หัวชาร์จเขามีมาให้หัวเดียวนะ นอกจากนี้นะครับเขายังมีตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้เก็บหัวดูดฝุ่นของเรา จะเห็นว่าสามารถเก็บได้ ห้า หัวนั่นเองนะครับ โดยหัวหลักนะครับที่เป็นหัวที่ หก ก็จะเสียบกับตัวเครื่องอยู่แล้วนั่นเองครับ มาดูในส่วนของตัวท่อกันบ้างบอกเลยว่ามันน่าสนใจแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ นี่คือตัวท่อของเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย jimmy H เก้า Pro นะครับ มันสวยมากๆเลยนะ ตอนแรกที่เห็นนะครับ คิดว่าจะเป็นสีส้มๆใช่ไหม แต่ไม่ใช่ มันคือสี rose gold นะครับ มันจะเป็นสีชมพูนะครับ เคลือบด้านมาเป็นแบบเม็ดทรายนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่เป็นไฮไลท์นะครับ มันสามารถงอได้ งอได้ไม่พอ ด้านล่างนะครับเขาจะมีตัวล้อด้วยนะ เท่ากับว่าเราสามารถดูดได้ทุกซอกทุกมุมเลยครับ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ work มากๆ ท่อที่สองที่เขาให้มานะครับจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท่อแบบสายยางยืดนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันยืดแค่ไหน แต่เราต้องใช้มือควบคุมไปด้วยนะ ก็จะค่อนข้างยืดหยุ่นในการใช้งานครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นข้อต่ออีกรูปแบบหนึ่งเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาหัวไหนมาเสียบกับตัวท่อนี้ก็ได้ครับ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานก็คือจะทำให้มันงอได้นั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของหัวดูดฝุ่นกันบ้างนะครับ เขาให้มาถึง หก หัวเลยนะ อย่างแรกครับ มันสวยมาก สวยจริงๆ อันนี้คือหัวดูดฝุ่นหลักของเรานะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะมันเป็นขนแปรงนะครับ ซึ่งมาแบบเต็มๆเลยนะ มันจะเป็นขนแปรงนะครับ สีทองนะ มันสีทองจริงๆนะครับ อยากให้มาเห็นใกล้ๆ มันสวยจริงๆ ตัดกับแปรงขนแข็งสีดำตรงนี้นะครับ นี่นี่คือตัวขนแปรงนะ ส่วนด้านหน้าเองก็ไม่แพ้กันนะครับทำลายเคฟล่ามาให้นะครับ แล้วตัวกรอบนะครับที่เป็นกรอบใสตรงนี้นะ มันไม่ใช่สีใสนะครับ มันจะเป็นสี smoke ดำซึ่งมันทำให้ดูพรีเมียมมากๆนะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ดิมบอกเลยทรงนี้เนี่ยมันหลักหมื่น up แน่ๆนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะ ตัวข้อต่อนะครับก็ทำออกมาได้ดีนะครับ นี่ ตั้งได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ด้านข้างก็หักได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่ามันดูพรีเมียมนะครับ และการใช้งานก็น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเรามาดูหัวอุปกรณ์เสริมกันบ้างครับ อย่างแรกที่จะไม่พูดเลยไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ มันเป็นหัวดูดไรฝุ่นนะครับ หัวดูดไรฝุ่นตัวนี้ที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ อย่างที่บอกเรื่องความสวยงาม มันสวยงามมากๆเลยนะ เห็นไหมอ่า มีลายเคฟล่าเหมือนตัวหัวดูดฝุ่นหลักเลยนะครับ มีระบบไฟฟ้านะครับสำหรับตัวขนแปรงนะครับ มันจะเป็นขนแปรงที่เป็นยางสลับกับตัวขนแปรงสีน้ำเงินนะครับ คุณคุ้นไหมครับ มันคือขนแปรงแบบเดียวกับเครื่องดูดไรฝุ่นเลยนะ แต่หัวจะเล็กกว่าแค่นั้นเองครับ ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นขนแปรงอ่อนนะครับ นี่เขามีการ protect ทรงขนแปรงมาให้เราด้วยนะตัวนี้นะครับก็เอาไว้ใช้ดูดตามเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับทำให้มันไม่ทำร้ายผิวเฟอร์นิเจอร์นั่นเอง แล้วออกแบบมาเป็นทรงเรียวยาวแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเข้าถึงซอกมุมต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ดูดีมากๆเลยอะดิมชอบมากนะครับ แล้วก็มาดูอีกสองหัวนะครับที่มันมีความใกล้เคียงกันมากๆ การเข้าถึงซอกมุมทำได้ดีอยู่แล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องเลือกว่าเราจะใช้งานแบบไหนสำหรับแบบแรกนะครับที่เป็นข้อต่อแบบนี้นะครับเป็นหัวเล็กๆ เหมาะสำหรับดูดตามซอกตามมุมต่างๆนะครับหรือว่ามุมที่มีรอยแยกนะครับถ้าเกิดเราเข้าไม่ถึงจริงต้องการให้เขากวาดฝุ่นกวาดอะไรออกมาอย่างนี้ ก็ใช้เป็นหัวประเภทนี้ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆ กับอีกอันนึงนะครับที่มีความคล้ายกันถามว่าต่างกันยังไง ตัวนี้นะครับทาง jimmy เขาแนะนำว่าให้ใช้สำหรับดูดฝุ่นตามเบาะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับเพราะว่าหัวดูดฝุ่นเนี่ยมันจะกว้างกว่านั่นเองครับการดูดฝุ่นการเก็บฝุ่นก็จะทำได้มากกว่าตัวท่อเมื่อกี้แต่การเข้าถึงก็จะน้อยกว่า ดังนั้นหัวนี้นะครับเอาไว้ใช้ตามซอกตามมุมส่วนหัวนี้นะครับเอาไว้ใช้กับเฟอร์นิเจอร์ของเรา หรือจะเอาไว้ใช้ดูดบนรถยนต์ อันนี้ก็น่าสนใจมากครับ แล้วก็มาถึงอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวแปรงนะครับ เอาไว้เปลี่ยนกับหัวดูดฝุ่นหลักของเรานั่นเอง หัวแบบนี้นะครับสามารถทำความสะอาดได้ในพื้นที่ทุกๆพื้นที่ครับ แต่หัวแบบนี้เนี่ยทาง jimmy เขาออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดบนพรมครับผม ก็จะเป็นขนแปรงแบบยางนะครับ สลับกับขนแปรงอ่อนนะ อันนี้ก็สามารถถอดออกมาได้ครับ การถอดตัวนี้นะครับ เราต้องถอดข้างล่างตรงนี้นะ พอเราดันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวพลาสติกตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะ จากนั้นเราก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนหัวแปรง แล้วก็มาถึงไฮไลท์หลักของเรานะครับ นั่นก็คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย jimmy H เก้า Pro นะครับ บอกเลยว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับ ตัว body เป็นสีเทานะ แล้วก็มีประกายมุกด้วยนะครับ สวยงามเล่นสีกับสีส้มๆแบบนี้นะฮะมันเป็นอะไรที่ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวหน้าจอ แอล อี ดี นะ สวยงามแล้วก็สว่างมากๆนะครับ โดยจะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เรา แล้วก็บอกว่าเราใช้งานอยู่ที่โหมดไหนสำหรับแรงลมจะมีด้วยกัน สาม ระดับครับ แต่มีด้วยกัน สี่ โหมดนะ นี่เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นด้ามจับก็จะมีด้วยกัน สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับสำหรับปุ่มล่างนะครับ เราจะสามารถปรับได้ด้วยกัน สาม ระดับครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างๆที่เราเห็นแบบนี้นะฮะมันคือตัวฟิลเตอร์นั่นเองครับ ถ้าเราหมุนออกมา เราก็จะเจอตัวฟิลเตอร์ของเรานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราถอดแบบนี้ได้ แสดงว่าเราสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นั่นเองครับ ก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของตัวฟิลเตอร์ของเรานั่นเองสำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวถังจุฝุ่นนะครับ เราสามารถถอดออกมาได้เหมือนกันครับผม โดยตัวถังจุฝุ่นนะครับ เราสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้แบบนี้เลยฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีระบบไฟฟ้านั่นเองครับ ส่วนความจุของถังจุฝุ่นตัวนี้นะครับ จะให้ความจุมาที่ ศูนย์จุดหก ลิตรนะ ก็สามารถทำงานได้สบายๆนะครับ เพียงพอในการใช้งานนะครับสำหรับการเทฝุ่นครับ ก็ทำได้ง่ายๆ แค่เปิดแบบนี้ครับ สำหรับการประกอบครับ ก็ทำได้ง่าย ตัวนี้เขาจะบอกอยู่ว่าเป็นตัวปลดล็อกกับตัวล็อกนะครับ ก็ใส่เข้าไปให้ถูกนะครับ แล้วก็บิด เช่นเดียวกันกับตัวฟิลเตอร์เนาะ แค่หมุน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ เราก็เอาตัวแบตเตอรี่ของเราเสียบเข้าไปได้เลยครับผม เท่านี้นะครับ เครื่องดูดฝุ่นของเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับผมสำหรับด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ของเราสำหรับเวลาเราตั้งเป็นเครื่องนะครับสำหรับเรื่องระบบระบายอากาศเนี่ยนะครับเขาก็ทำออกมาอยู่บริเวณโซนด้านล่างทั้งหมดเลย แล้วก็นี่ครับคู่มือแน่นอนว่าสไตล์ jimmy ต้องอยู่ในซองกระดาษแบบนี้นะครับพอเราแกะออกมาเนี่ยเราก็จะเจอนี่เลยคู่มือนะครับมีหลายภาษามากๆรวมถึงภาษาอังกฤษด้วยครับซึ่งบอกเลยว่าตัวคู่มือทำออกมาได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษานะครับหรือว่ามันมีจุดไหนที่ต้องเสียเราต้องสังเกตอะไรเขาบอกไว้ในนี้หมดเลยนะอย่าลืมอ่านกันนะครับแล้วก็ในซองคู่มือนะครับเขาก็จะมีเป็นตัวน็อตแบบนี้ด้วยนะครับจะเอาไว้ติดกับตัวแท่นชาร์จของเราถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าครับ มาดูการใช้งานจริงกันบ้างครับ การใช้งานจริงเนี่ยนี่บอกเลยว่ามันดีมากนะครับออกแบบมาได้ดีจริงๆตัวข้อต่อเองก็สามารถเข้าได้ถึงทุกซอกทุกมุมเลยครับใช้งานสะดวกมาก สำหรับการดูดพรมนะครับ อย่างที่เห็นนะ ถ้าเกิดเราใช้หัวดูดหลักมันจะติดนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นแปรงก่อนนะครับ ซึ่งการถอดก็แอบยากนิดนึงนะ โอเค เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ย การดูดพรมของเราก็จะไม่มีปัญหาครับ มาดูหัวดูดไรฝุ่นกันบ้างครับ มันทำงานได้เหมือนเราใช้เครื่องดูดไรฝุ่นเลยนะ สังเกตได้จากตัวฝุ่นที่ถังได้เลยครับ สำหรับตัวท่อแบบยืดหยุ่นก็ทำได้ดีครับ รวมถึงข้อต่อแบบข้อพับนะ แล้วก็หัวแปรงนะครับ ใช้ขนแปรงอ่อน ทำความสะอาดตามตู้ต่างๆ ก็จะไม่ทำลายพื้นผิวครับ โซฟาดิมใช้เป็นหัวแบบนี้นะครับ ก็จะเก็บได้ทั้งฝุ่นและขนสุนัขเลย รวมไปถึงตามซอกตามมุมเนี่ยก็ใช้งานมือเดียวได้สบายครับ น้ำหนักเบามากๆ สำหรับการดูดฝุ่นนะครับ ด้วยกำลังดูดที่ให้มาและหัวแปรงเนี่ยสามารถเก็บได้ละเอียดมากๆครับ ฝุ่นเล็กๆไม่เหลืออยู่เลย สำหรับมาม่าก็จะเป็นงานยากหน่อยครับ แต่ก็สามารถจัดการได้เหมือนกัน เศษขยะขนาดเล็กนะครับ อย่างอาหารสุนัขเม็ดเล็กเนี่ยก็สามารถเก็บได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวล ด้วยกำลังดูดที่มันสูงขนาดนี้ครับ ทำให้เราจัดการเศษฝุ่นใหญ่ๆได้สบายมาก สำหรับการเทฝุ่นทิ้งนะครับ ก็กดแค่ปุ่มเดียวเลยนะครับ แบบนี้ แต่จะเห็นว่ามีเศษฝุ่นติดอยู่บ้างครับ ต้องใช้มือช่วยนะ การถอดฟิลเตอร์เอามาล้างก็สามารถทำได้ครับ แล้วก็จะมีฝุ่นติดบริเวณขอบยางด้านในนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตรงนี้จะเป็นไรฝุ่นนะครับ สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ บริเวณยาง แล้วก็ทำความสะอาดฟิลเตอร์ได้ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ได้ดูการใช้งานจริงไปแล้ว เรามาฟังข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตจากความรู้สึกดีมที่เอาไปใช้มาบ้างดีกว่านะครับ ว่าดีมรู้สึกยังไงบ้าง สำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ จุดเด่นของ Jimmy H เก้า Pro ตัวนี้เนี่ยก็คงจะไม่พ้นตัวท่อที่เป็นข้อต่อแบบนี้นะ วิธีการที่เราจะทำความสะอาดตามซอกตามมุมก็คือ เราต้องย่อตัวเข้าไปใช่ไหม แล้วก็พลิกไม้เรานะครับ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ใช่ไหม มันก็อาจจะเมื่อยได้ครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มด้านหลังแบบนี้ครับ แค่งอแบบนี้เราสามารถทำความสะอาดตามซอกตามมุมได้แล้วครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าแบบนี้ช่วงมันก็จะไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ดีมก็คิดว่าจะเจอปัญหานี้เหมือนกันครับ แต่พอใช้งานจริงนะ สุดท้ายตัวท่อตัวนี้ครับ มันจะงอเกือบ เก้าสิบ องศาแบบนี้ แล้วมันก็จะทำความสะอาดได้ลึกขึ้นครับ โดยที่หัวข้อต่อเราอ่ะไม่กระโดดขึ้นมา ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับมาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้าง ตัวเครื่องเนี่ยกำลังดูดมันสูงจริงๆนะ สองหมื่นห้าพัน PA นะครับ แล้วก็มีแรงหมุนสูงถึง สองร้อย เอ ดับเบิลยู ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ ทำให้เวลาดูดเนี่ยมันเกลี้ยงมากจริงนะ พลังดูดมันมหาศาลจริงๆนะครับ ตรงนี้ต้องยอมรับเลย สำหรับหัวดูดฝุ่นหลักนะครับ มันก็ทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ พอมันเป็นหัวแบบนี้นะครับ ปัญหาเรื่องการที่จะมีผมเข้าไปพันตามแกนเนี่ย มันก็จะค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่ามันจะไม่มีซี่ของร่องแปรง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้อยู่ เราก็ต้องคอยเช็คทำความสะอาดมันอยู่สม่ำเสมอ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีติดปัญหาในเรื่องการเอาหัวแปรงออกนั่นแหละ ต่อมาที่ดิมคิดว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลยก็คือตัวหน้าจอ แอล อี ดี ของเรานั่นเองครับ บอกข้อมูลละเอียดมาก ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ มันไม่ได้บอกว่าลดลงทีละห้านะ แต่เนี่ย มันเห็นเลขเป็นหลักหน่วยเลย เต็มร้อยลงมาเหลือ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งการที่มันบอกละเอียดแบบนี้เราจะสามารถกะเรื่องระยะเวลาที่เหลืออยู่ในการทำความสะอาดของเราได้มากขึ้นครับผม ข้อดีข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องการทำความสะอาดนั่นเองครับ บอกตรงๆว่าให้ตัวถังจุฝุ่นค่อนข้างใหญ่ เวลาเราถอดออกไปล้างทำความสะอาดเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดเราอยากล้างแค่ฟิลเตอร์เพียงอย่างเดียว เราก็แค่ถอดฟิลเตอร์ออกมาแบบนี้ครับ ดังนั้นตัวถังจุฝุ่นของเราไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดบ่อยๆก็ได้ครับ ทุกครั้งที่เราใช้เสร็จเราก็ล้างฟิลเตอร์ตากแดด เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำความสะอาดและก็ยืดอายุไส้กรองของเราได้นั่นเอง อายุการใช้งานของพวกไส้กรองประเภท HEPA เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ หก เดือนนะ แปด เดือนขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราว่าหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับ การเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้นะครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นสามารถหาซื้อได้ใน Jimmy Official Store ได้เลยครับเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะ มันสามารถใช้งานได้ยาวนานมากๆ ในโหมด auto นะครับสามารถทำงานได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นาที แต่จริงๆนะพอดีไปใช้งานจริงมันก็ไม่ได้ถึง แปดสิบ เป๊ะๆหรอกครับ มันก็ลดลงมานิดหน่อยแหละ แต่ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยมันถือว่าเป็น สามพัน มิลลิแอมป์ที่มีคุณภาพจริงๆ ในการทำความสะอาดได้อย่างยาวนานครับ และในส่วนที่ดีมชอบมากๆเลยก็คือ เลือกได้ครับว่าจะชาร์จกับตัวแท่นชาร์จแบบนี้ หรือว่าจะชาร์จกับตัวแท่นชาร์จที่เป็นสถานีชาร์จ เช่นถ้าเกิดเราซื้อแบตเตอรี่มา สอง ตัวใช่ไหม เราก็สามารถชาร์จกับแท่นชาร์จแบบนี้ไว้นะครับ เวลาเราทำความสะอาดเราก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลย เวลาเราชาร์จกับสถานีชาร์จแบบนี้เนี่ย เวลาเราเอาไปใช้งานต่อนะครับ มันก็ง่ายมากๆ ดึงขึ้นมาเปิดเครื่องนะครับ มันก็ทำงานได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับข้อดีอย่างสุดท้ายที่จะไม่พูดก็ไม่ได้นะ ก็คือในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกตรงๆว่ามันเป็นราคาที่ถูกมากๆ กับคุณภาพงานประกอบต่างๆ ที่มันดูพรีเมียมขนาดนี้นะครับ รวมไปถึงให้หัวแปรง แล้วก็ตัวท่อมาครบมากๆเลยนะ พูดตรงๆนะครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์จัดเต็มขนาดนี้วัสดุแบบนี้เนี่ย ราคายังไงทะลุหมื่นแน่นอน ดิมบอกเลยว่าตัวเนี้ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันคุ้มมากจริงๆ แน่นอนว่าในโลกนี้มันก็คงไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาฟังข้อสังเกตหลังจากที่ดีมใช้งานจริงกันมาบ้างนะ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องนี้ อย่างที่เห็นนะครับตัวถังจุฝุ่นน่ะมันดีไซน์ออกมาดูกว้างแบบนี้เลยใช่ไหมมันเหมือนจะจุฝุ่นได้มากนะครับแต่ความจุมันจริงๆอ่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เท่านั้นแล้วก็ตัวยางครับที่มันอยู่ด้านในมันก็ค่อนข้างกินพื้นที่มากๆตัวเส้นผมเส้นขนนะครับมันติดบริเวณรอบๆได้ง่ายมากๆถ้าเกิดตัวยางอ่ะมันแคบกว่านี้อีกนิดนึงนะมันก็จะมีสเปซในการเก็บฝุ่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวฝุ่นนะครับมันก็จะไม่จับบริเวณขอบๆนั่นเองครับอันนี้จากความเห็นในการใช้งานจริงมานะส่วนเรื่องลมเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันอย่างที่บอกนะครับว่าเวลาลมมันออกมานะครับมันจะออกมาด้านด้านซ้ายบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับอัดมาเต็มๆเลยแล้วก็จะมีด้านล่างเป็นรูเล็กๆอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งลมมันแรงมากๆแรงตามแรงดูดที่มันให้มาเนี่ยแหละครับข้อสังเกตอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นข้อขัดใจเล็กๆนะบอกตรงว่ามันทำออกมาดีมากๆนะครับทั้งตัวสถานีชาร์จตัวแท่นชาร์จแยกให้มาครบหมด หัวให้มาครบหมดทุกอย่าง แต่มันจะมีตัวหัวแปรงเอาไว้ดูดกับตัวพรมนะ มันไม่มีที่จัดเก็บเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันแปลกมากๆเลย มันน่าจะมีอีกแค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เราก็จะจัดเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างได้ครบถ้วนมากๆเลย ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าเสียดายมากๆเดี๋ยวดิมจะสรุปให้ฟังแล้วกันจากความรู้สึกของดีมหลังการใช้งานจริงมา ดิมบอกตรงนะในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือเครื่องดูดฝุ่นที่ดีมประทับใจที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังต้องการเครื่องดูดฝุ่นดีไซน์สวยๆกำลังดูดสูงนะครับจัดเก็บได้เป็นระเบียบดิมบอกเลยว่าตัวนี้มันตอบโจทย์มากๆ จะเห็นได้นะครับว่าเขาให้มาครบมากจริงๆ จัดเก็บเป็นระเบียบสวยงามแบบนี้เลยครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ต้องการเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่มันถูพื้นไปได้ด้วยในตัวเนี่ยตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย jimmy H เก้า Pro บอกเลยนะครับว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนดูแล้วสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ Jimmy Official Store ได้ทั้ง Shopee และก็ Lazada เลยครับ โดย Jimmy Official Store เนี่ยนะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ โดยตัว เอช ดับเบิลยู เก้า Pro ตัวนี้นะครับ ตัวมอเตอร์มีการรับประกันสูงถึง สอง ปีเลยนะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับเขารับประกันอยู่ที่ หก เดือน เวลาส่งซ่อมส่งเคลมเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายครับ ไม่ต้องส่งของข้ามประเทศนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ ใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับหรืออยากพูดคุยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย หรือถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ